ตอนนี้ประธานสือให้เงินเดือนคุณเท่าไหร่
ประธานลู่คะฉันไปเพราะเงินเหรอคะ คุยเรื่องเงินมันเชย
พี่หนิงเหมิงเก่งมากเลยนะคะ ปัญหาที่ตรวจสอบยากเขาก็ยังหาเจอแต่พี่หนิงเหมิง
พูดจบหรือยัง ปากคุณนี่เช่ามาหรือไงไม่พูดแล้วขาดทุนเหรอปากคุณนี่เช่ามาหรือไงไม่พูดแล้วขาดเช่ามาหรือไง
ประธานลู่
ไม้ต่อขาเหรอ พื้นมันลื่นเดินระวังหน่อยล่ะ
รอด้วยค่ะ
ขอบอะไร พูดให้จบ เพิ่งเลิกงานเหรอ
จะลงไปเหรอคะ
อืม
ขอบคุณค่ะ หลังจากฉันได้เป็นผอ.ฉันจะตอบแทนคุณเป็น2 เท่าเลยค่ะ
กว่าคุณจะได้เป็น